สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าดูยายตามาตลาดกับใครเนี่ย
สวัสดีค่ะ โอ้นี่อีกแล้ว
เอ้ยยังไม่ดยังไม่บอกเด้อว่ามาตลาดกับใครเดี๋ยวมาดูกัน มาเดินตลาดนัดมาเดินตลาดนัด <laughs> เอฟ ซี มาหามีเอฟ
มา
ซี มาหา
เดี๋ยวจะช่วยถือ
<laughs> ช่วยอะไรล่ะ
เอ้า
ก็หนักแล้ว
ก็ถ่ายคลิปไปสิ
ก็นี่ไงถ่ายแล้ว
เหรอ
<laughs>
จะช่วยถือ
เอออันนี้มาเดินตลาด
เดี๋ยวจะถ่ายคลิปไม่ถนัด
โอ้ยยายตาน่ะเรื่องถ่ายคลิปในถนัดอยู่แล้ว <laughs> ได้เยอะแยะเลยได้เพียบเลยนี่ <laughs> เอฟ ซี พามาเดินตลาดนัดวันนี้ยายตาโชคดีนะได้รับได้ <laughs> มีคนมีคนมีคนเอ่อพาขับรถมาเที่ยวตลาด
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวไอ้ต้องหาเองคงไปที่รถแล้วมั้ง
แต่พวกแกไปแกจะไปทำเองเหรอ
เออกินปลาด้วยกันมั้ง
นี่ไง
บอกว่า
หมูก็ได้แต่หมูไปผัดก็ได้
บอกแกว่ามีอะไรแกไปหากินเองเราไม่ต้องไปคิดอะไรกับแก
อ้าวลืมไปว่าไปดูพี่หมื่น
เออ หมูทอด ตรงที่ยายตาซื้อขนมนั่นนะ
น่าเห็นแล้วย่างย่างอะไรตรงนั้นนะแต่ว่าแกก็อย่างนี้แหละแก แกยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก <laughs> แกก็กินยังไงก็ได้ง่ายๆเมื่อตอนกลางวัน ต้มไอ้นั่น เป็ดเป็ดแบบว่าที่ซื้อมาจากแมคโครที่เป็น เศษของสะโพกนะ
เออ เออ
เออยายตาก็มาต้มแบบว่า ก็ว่ามั่วๆของยายตานั่นแหละต้มแค่ต้มเป็ดนั่นแหละแต่ต้มมั่วๆไปเด็ดเอาผักผักกาดขาวในสวนมาใส่ด้วยเพราะเขาไม่ค่อยกินข้าวไงเออแต่ก็ตักข้าวให้หน่อยนึงมันก็ยังเหลืออยู่ไงเมื่อกี้ก็บอกว่า
เออ อืม
เมื่อกี้ไงบอกว่า เขามี ต้มเป็ดอยู่แล้วบอกเออเดี๋ยวถ้าเจออะไร
อืม
<laughs> ที่ว่ามันแปลกๆเดี๋ยวซื้อมาให้
อันนั้นก็ถ่าย
<laughs> นี่ไง
บาทจ้า
มันไม่ค่อยชัดอะไรวะ
กินไม่ได้เลยอาหารทะเล
อืม
ไอโอดีนเยอะ
อืม
เอาบอกไปไว้รถกันบ่ เขาหอบกับน้าเขียนไปอยู่รถห้างดิ
ไหนบอกหน่อยสิว่าจะถ่ายจะได้ยิ้มยิ้มอะไรหน่อยโอ้ย
ไปนะ
<laughs>
ไปนะเขาหอบได้อย่างอีกแล้ว
ว่าได้ยังไงทำเรา
เอาเลยไปข้างเก๋โหดแล้วขนม
ไม่ต้องฝากแล้ว ไม่ต้องฝากแล้ว ยี่ตาส่วนมากไม่ค่อยได้ซื้ออะไรหรอก
ก่อนจะกินอะไรนะ
ก่อนปินหมาก
อู้มองนี่ มองน้ำตกมองยัง เจ็บน้ำนี่เขาลูก เราอะ เออดีใช่ป่ะผู้ชายจะน่ารักใช่ป่ะ
อะไรเนี่ย
ไหนหนัง
อันละสิบบาทหนังวัว
หนัง
นางวัว
หนังวัว
แกงขี้เหล็ก แซ่บได้เหนียว
อ๋อวันนี้ภาพยนตร์ค่ะอืม
อันละเท่าไหร่นะ
สิบบาท
ไม่ไม่ สิบบาทภาพยนตร์ภาพยนตร์
โอ้ยเอาไปเผาแล้วก็ทุบแซ่บคือหยังนี่
ข้าวโพดเราซื้อไปหิ้มอยู่เลยเลย
ภาพยนตร์ สะโพกกินเป็นเหรอ
เอาไหมจ๊ะ
เออ
อ่า ภาพยนตร์ควาย
เฮ้ ฟ้าไปเอาที่บ้านลูก
ขีดจักบาทนี่ ฮะ ขีดขีดเท่าไหร่
ขีดละสามสิบนะ ของหนู หกขีดครึ่ง ขอให้มันได้อย่างนั้นเถอะ
เจ๊ง อ่ะ ปีใหม่ปีใหม่เลิกกินเหล้ากินเบียร์
ผมเอาปานกลาง
คมเอาปานกลางเขาบอกคมเอาปานกลาง
ส้มเอาปานกลางค่ะ
เอาแบบแซ่บๆเลยไหม
แซ่บๆไม่ใส่พริก
แซ่บๆพริกว่าต้องใส่
ได้เลยจะจัดให้
ชูรสไม่ต้องเยอะ
ใส่เลยก็ได้ชูรส
มากับใคร เออมากับเมียฝรั่งนะมากับเมียฝรั่ง
หกขีดครึ่ง
เออ
หนึ่งร้อยเก้าสิบ
ไปไหนไปไปซอยนั่นอีกใช่ไหม
มากับเมียฝรั่งนะจะบอกให้
หกขีดครึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอากระเป๋าเดียว
โอ้ยนานๆทีนานๆที โอ้ยสาหัวเราะดังอายเขาแท้ หัวเราะดังอายเขาแท้ ขนาดอายนะเนี่ย
อายจะขนาดไหน
เออ ทำไมอายจะขนาดไหน
อะไรอีกไหม
ไปเอาหมู
เอาเอาให้น้ำแกงหรือ
เอานึกว่าจะไปรถไปรถ
ไปแล้วเอาไปไปรถแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรนึกว่าจะไปรถ
ไม่ล้าง
เราเราเราทีนี้กัน
ของหวานไหมยายอ้อย ของหวานไหม ยายตาก็ไม่กินของหวาน
อ้วนยังไม่เคยกิน
เอ๊ะจริงๆไม่คนชอบไม่ค่อยชอบกินของหวานแต่เดินผ่านเมื่อกี้ทำไมมันหอมหอม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปดู
ด้านหน้าด้านในสนใจซื้อส้มจีนไร้เมล็ดหวานๆไว้รับประทาน เรามาจำหน่ายกันในราคาถูกสองกิโล
องุ่นแดงนอกนะครับองุ่นลดราคานะครับหนึ่งกิโลห้าสิบบาทครับหนึ่งกิโลห้าสิบบาทหวานเจี๊ยบหวานฉ่ำเลยนะครับ ฝากลูกฝาก
ใครจะเอาอะไรก็ซื้อเอาเด้อเยอะแยะไปหมดเนี่ย ไหนเอาหมูเราอยู่ไหน
สิบบาทครับหนึ่งกิโลหกสิบบาท
ไอ้หมูหมูย่างเมื่อกี้น่ะ
หารับประทานได้นะครับสดๆใหม่ๆเลยนะครับ หวานเจี๊ยบเลยนะครับองุ่นไร้เมล็ดนะครับองุ่นลดราคานะครับหนึ่งกิโลหกสิบบาทครับหนึ่งกิโลหกสิบบาทหวานเจี๊ยบหวานฉ่ำเลยนะครับซื้อไปไหว้พระไหว้เจ้าหรือใส่บาตรทำบุญก็ได้นะครับสดๆใหม่ๆเลยนะครับหวานเจี๊ยบเลยนะครับ เชิญครับด้านหน้าด้านในซื้อส้มจีนไร้เมล็ดหวานรับประทานนะครับ
โอ้ขายดี
กิโลร้อยเดียวครับกิโลร้อยเดียว หวานเจี๊ยบเลยนะครับ ราคานะครับ
เดี๋ยวไปหาหมูก่อน เดี๋ยว กลับแล้วเพื่อนๆ พา FC พา FC FC พามาเลี้ยง <laughs> FC FC ยายอ้อยยายอ้อย ยายอ้อยมาหายายตา แม่บอกพามาซื้อของกินยายอ้อยไม่ยอมให้ยายตาซื้อเลย จะซื้อเองหมด นิสัยไม่ดี <laughs> ยายอ้อยนิสัยไม่ดี พายายมา พายายมาตลาดแล้วยังจะออกเงินอีก ไหนล่ะอยู่ทางไหนหาเจอไหมเนี่ยยายอ้อย จำรถทะเบียนไม่ได้ช่วย เดินกลับบ้านเอง อ่า นี่ แม่ยายอ้อย ยายตามมากับยายอ้อยบารมียายอ้อยคุ้มเดินไปคนเดียวยายตาบอกอ่ะยายตาบอก อ่ะขอยายตาถ่ายรูปยายเลย <laughs> เอฟ ซี เอฟ ซี ขอยายตาถ่ายรูปยายเลยแม่ยายยายอ้อยบารมีบารมีสูงไม่เจอ เอฟ ซี ดูโอ้อะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมด
เยอะแยะเลยเต็มรถเลยเต็มท้าย
<laughs>
เต็มท้ายรถ